สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Henry Done It อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเฮนรี่จะมาเปิดคลังรีวิวอาหารเสริมน้องแมวตัวที่เฮนรี่เนี่ยยังให้อยู่แล้วก็ให้ต่อไป คือจริงๆแล้วเฮนรี่เตรียมมาหลายหมวดมากๆเลยนะคะ แต่ว่าทุกตัวเนี่ยผ่านการใช้งานมาค่อนข้างนาน ค่อนข้างหลายกระปุกค่อนข้างที่จะหลายกล่องมากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้ารีวิวเต็มๆนะคะเฮนรี่ขอบอกก่อนนะคะว่าการที่น้องแมวเนี่ยค่ะจะสุขภาพดีเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาหารเสริมเป็นหลักนะคะ การที่น้องแมวจะสุขภาพดีอะค่ะมันขึ้นอยู่กับตัวน้องแมว แล้วก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของเจ้าของ น้ำอาหารก็สำคัญมากๆที่สำคัญนะคะ การพาน้องไปตรวจสุขภาพเป็นประจำก็เป็นสิ่งที่สามารถทำให้เขาสุขภาพดีได้จริงๆค่ะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรีวิวแต่ละตัวกัน เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครดูแล้วสนใจตัวไหน อยาก make sure มากขึ้นเนี่ยก็สามารถเอาไปถามคุณหมออีกสักรอบก็ได้นะคะเฮนสนับสนุนนะ <laughs> มีคนมาชนหน้าจอไม่เป็นไรค่ะ คือจริงๆอ่ะน้องแค่จะมาจุ๊บทุกคนนะคะ คือจะมาบอกว่าขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันมานานมากๆ ตั้งแต่0 subscriber นะคะ คือเฮนรี่เริ่มมาจากศูนย์จริงๆ ตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นว่าตอนนี้ 30,000 sub แล้ว ซึ่งเฮนรี่ดีใจมากทุกคน ช่อง YouTube เป็นอะไรที่โตค่อนข้างยากมากๆ แล้วเฮนก็อาจจะไม่ได้แบบว่าไม่ได้ทำต่อเนื่องด้วย เพราะว่าแต่ละอย่างที่มันออกมาเฮนรี่รู้สึกว่าเฮนรี่แบบคิดมากอะคือกว่าจะออกมาแต่ละคลิปอะเฮนรี่เชื่อว่าหลายคนอะน่าจะมีคนที่รอคลิปช่องนี้บ้างแหละใช่ไหม <laughs> โอเค ไม่เป็นไรแต่ว่าอยากจะขอบคุณนะคะที่ support นะคะไม่มากก็น้อย ทุกแรงทุก Subscribe ทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์เป็นกำลังใจของเฮนรี่จริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่กด sub ก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยเฮนรี่มีช่องทางหลายช่องมาก ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ TikTok นะคะ Instagram แล้วก็ช่อง YouTube เอง แล้วก็จริงๆมีช่อง Line Open Chat จะเต็มไปด้วย Community รวบรวมพ่อแม่แมวดีๆ เยอะมากเลยในกลุ่มนะคะ เดี๋ยวเฮนรี่จะแปะ QR code ไว้แล้วกันเนาะเผื่อใครต้องการที่จะเข้าร่วมกันมา ก็ตอบคำถามกลุ่มให้ถูกกันก่อนนะคะ แล้วเฮนรี่จะกดรับนะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หมวดแรกกันนะคะ นั่นคือหมวดระบบทางเดินอาหารนั่นเอง ถามว่าทำไมถึงเลือกอันนี้มาเป็นตัวแรกใช่ไหมมันมีเหตุผลนะคะ เพราะว่าเฮนรี่รู้สึกว่ามันสามารถเอาไป adapt ใช้ได้กับแมวแทบทุกตัว คือไม่จำเป็นต้องมีปัญหาเรื่องท้องเสียถ่ายเหลวอ้วกก็สามารถให้ตัวนี้ได้นะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าแมวที่สุขภาพแข็งแรงเนี่ยเราก็สามารถเสริมอะไรพวกนี้เข้าไปเพื่อรักษา balance ภายในระบบทางเดินอาหารของน้องแมวได้นะคะภูมิคุ้มกันของน้องแมวอ่ะส่วนใหญ่มันจะอยู่ในระบบทางเดินอาหารนะคะ ฉะนั้นเนี่ยการรักษาสมดุลตรงนี้ได้อ่ะก็จะดีมากๆ คือต้องบอกอย่างนี้เลยนะว่าถ้าเกิดว่าแมวบ้านใครอ่ะเรารู้สึกว่าอุ้ยทำไมน้องแบบถ่ายเหลวบ่อยจัง หรือว่าอ้วกบ่อยจัง อาทิตย์หนึ่งต้องมีอ้วกครั้งสองครั้งบ้างแหละ อันนี้เฮนรี่ว่าอาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมออีกทีนึงนะคะ ว่าเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะ เพราะว่าแมวที่สุขภาพแข็งแรงอ่ะควรที่จะแบบขับถ่ายเป็นก้อน gradually ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เฮนรี่ขอแบ่งเป็น 2 ตัวเนาะ แบ่งตามราคาแล้วกัน ตัวนี้จะเป็น affordable หรือว่าซื้อได้คล่องตัวมากขึ้นคือตัว Florgut นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นฟลอร์กัดนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แรงมาก ลักษณะเม็ดจะเป็นเม็ดแบบแคปซูล ตัวนี้นะคะ จะเป็นเม็ดแบบนี้ทุกคน อาหารเสริมน้องแมวส่วนใหญ่จะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ เราก็ต้องแบบว่าฝึกให้เอาเนาะ ตัวนี้คือเฮนน่ะจะหยิบมาใช้ทุกวัน เพราะว่าด้วยความที่เฮนรี่อยากมีแมว 8 ตัวใช่ไหม จะให้ตัวเนี้ยทุกตัววันละเม็ดเฮนรี่กระเป๋าแห้งแน่นอนนะคะ เพราะตัวนี้ราคาสูงมาก น่าจะแบบ 800 ได้เลยมั้ง แต่ว่าตัวเนี้ยเฮนบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าเลี้ยงแมวไม่เยอะ แล้วก็มีงบอะเฮนรี่ให้มาตัวนี้เลย คือตัว Interveta Synbio B นะคะ ถามว่าทำไมถึงชอบ คือเฮนอาจจะชอบ strains หรือว่าพวกสายพันธุ์โปรไบโอติกใช่ สายพันธุ์โปรไบโอติกของเขามากกว่านะคะ คือมันหลากหลายดี แต่ว่าข้อเสียคืออะไรรู้ไหม จริงๆไม่ใช่ข้อเสียของเฮนรี่เลย แต่ว่าอาจจะเป็นข้อเสียของใครหลายๆคน คือเม็ดมันค่อนข้างใหญ่นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถหักให้ได้เลยวันละเม็ดทั้ง2ตัวเนี่ยเฮนรี่รู้สึกว่าโอเคทั้งคู่เลย ตัวเนี้ยลูกแมวเฮนรี่ก็เสริมตัวนี้ให้ เพราะลูกแมวอ่ะมันน้องมาเป็นคอกแบบ 5-6 ตัวอะไรเงี้ยถูกปะแล้วด้วยความที่เขาเป็นเด็กอ่ะเฮนก็เลยเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะคะ ใครทำฟาร์มแมวแล้วอยากเสริมตัวนี้ก็ได้นะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบน้องแมวตัวไหนที่เขาแบบอายุเยอะๆแล้วเฮนอยากเสริมให้เขาแบบเวอร์ชั่นที่ดีกว่า อย่างเช่นน้องโบอ่ะเฮนรี่ก็จะเสริมตัวนี้ให้เขานะคะอินเทอร์เวต้าทำอาหารเสริมดีๆหลายตัวเนาะโอเค ระบบทางเดินอาหารจบไปแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาที่หมวดต่อไปนะคะ นั่นคือหมวดกระดูกแล้วก็ข้อต่อนั่นเองเฮนรี่เนี่ยเป็นคนที่ผ่านปัญหาน้องแมวที่มีพวกโรคกระดูกเสื่อมข้อเสื่อมมากับตัวนะคะ ก็เลยได้ลองใช้อะไรมาหลาย ๆ อย่างนะคะ ถามว่าตัวไหนเหรอคะคุณเฮนรี่ <laughs> น้องโบค่ะ Scottish Fold นะคะ ไม่อยากให้ทุกคนกลัวนะ แต่ว่าเราอะรักแมวทุกตัว แล้วก็เวลาเห็นแมวตัวไหนเจ็บปวดจากพวกเรื่องกระดูกอะเฮนรี่จะคุยด้วยกับทุกคนเลย เพราะว่าผ่านมาไงเราเลยเข้าใจความรู้สึกเนาะโดยเฉพาะน้องแมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์ตัวในรูปเนี่ยนะคะ น้องแมวพันธุ์สกอตติชหูพับเนี่ยค่ะ พันธุกรรมของเขานะคะ คือมันส่งผลให้กระดูกของเขาเนี่ยมีการเจริญผิดปกติ พวกเรื่องข้อเสื่อมทั้งหลายในพันธุ์นี้นะคะ ก็จะเป็นกันเยอะมากๆนะคะ 80-90% อาจจะต้องเจอปัญหานี้นะคะ คือพวกปัญหาอะไร ปัญหากระดูกเสื่อม ข้อเสื่อม กระดูกงอกตามสันหลังเป็นได้หมดเลยนะคะ โครงสร้างมันเสื่อมปุ๊บ กระดูกมันเสื่อมปุ๊บเนี่ยค่ะ สิ่งที่ตามมาก็คือความเจ็บปวดนั่นเอง ด้วยความที่มันมากับพันธุกรรมเนาะ บางอย่างมันก็ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะ เราจะต้องเป็นไปแนวทางของการประคับประคอง การ pain control การควบคุมความเจ็บปวด ซึ่งอาหารเสริมพวกนี้ก็สามารถช่วยได้แบบทางอ้อม ถามว่า อุ๊ย เราก็เลี้ยงสกอตติชหูพับอะค่ะ คุณทำยังไงดีคะคุณเฮนรี่ ก็ให้เฮนรี่แนะนำนะ สามารถดู observe พฤติกรรมเขาเบื้องต้นได้ เช่นการเดินอ่ะเขาเดินดู flexible เท่าแมวตัวอื่นไหม เขาดูตัวแข็งๆหรือเปล่านะคะ เขาดูเข้าห้องน้ำแล้วร้องไหม เขาดูนอนเยอะหรือเปล่า ภาวะข้อเสื่อมของน้องแมวอ่ะเป็นสิ่งที่มองยากมากๆ เพราะว่า 1 แมวอ่ะเป็นสัตว์ที่เก็บความเจ็บไว้ได้แบบลึก มากๆ เจ็บมากจริงๆ ตอนไหนก็คือเดินกระเพก บางคนอาจจะคิดว่าอุ๊ยเนี่ยแมวเราไปเดินกระเพกมาไปเล่นอะไรพิเรนมาหรือเปล่าใช่แน่ๆเลย อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่เลี้ยงพันธุ์สกอตติชหูพับเนี่ยอยากให้ฝากนิดนึง เพราะว่าปัญหากระดูกอะคือยอดฮิตมากสำหรับพันธุ์นี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากไปสุดหน่อยเฮนรี่ก็แนะนำนะว่าให้ไปเจอหมอเฉพาะทางเลยก็ได้นะคะ ทีเนี้ยการรักษากับคุณหมอไปแล้วฝั่งหนึ่งอาหารเสริมก็อีกจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เราเนี่ยสามารถเสริมได้ ตัวแรกที่แบบรู้จักเลยจริงๆนะคะ คือตัวแอนตินอนนะคะแอนตินอนเนี่ยก็จะเป็นอาหารเสริมลักษณะเม็ดแบบนี้ จริงๆมันมีเว็บ Official ของมัน ก็ต้องระวังพวกของปลอมนิดนึง เพราะว่าของปลอมมันเยอะมากๆนะคะ ถ้าให้แนะนำก็ซื้อกับคุณหมอนะคะ ชัวร์สุดเนาะตัวนี้จะเป็นพวกกลุ่มน้ำมันนะคะ ทั้งหลายที่มันสามารถไปลดการอักเสบ เวลาที่แมวเจ็บตามข้อต่อค่ะ มันเจ็บจากการอักเสบ คือเหมือนข้อต่อมันเริ่มใกล้กันอะแล้วน้องแมวบางตัวเดินแล้วได้ยินเสียงกรอบกรอบแกรบแกรบด้วยซ้ำอันนี้ก็คือเจ็บนะคะ สามารถเสริมตัวนี้ได้เฮนรี่อะเสริมตัวนี้ให้โบะอะล่วงหน้ามาประมาณ 3-4-5 ปีด้วยซ้ำตอนที่น้องอายุ 7 ขวบอะเขาเดินกระเพกให้เฮนรี่เห็น ทีเนี้ยก็เลยพาไปหาหมอเฉพาะทางค่ะ ก็เลยได้มารู้จักอีกตัวหนึ่งคุณหมอก็เลยแนะนำให้ลองกินตัว U Move นะคะเฮนรี่ก็เลยเลิกตัวนี้ไปแล้วก็ลองกินตัวนี้ก็เลยจะมาแนะนำต่อทุกคนนะคะ เป็นอาหารเสริมที่ดูแลน้องแมวที่มีภาวะข้อต่อเสื่อม จะแอบให้ยากกว่าตัวแอนตินอนนิดนึงเฮนรี่ว่าส่วนผสมเขาแอบจะมีความคลับคล้ายกันนิดนึงนั่นคือตัวหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นั่นเอง ตัวเนี้ยค่อนข้างยอดฮิตนะคะในการดูแลพวกเรื่องข้อต่อเสื่อมของน้องแมวนะคะเฮนรี่ก็ให้มาน่าจะแผงหนึ่งได้แล้ว ก็โอเคนะ ส่วนใหญ่คุณหมอเขาจะแนะนำตัวนี้กันเพราะว่ามันให้ง่ายกว่า แต่ถ้าปัจจุบันนะน้องโบกินตัวนี้ ทีนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งแล้วกันเนาะในกลุ่มของการดูแลข้อต่อเนาะนอกจากเสริมตัวเนี้ยเฮนอะอยากเสริมคอลลาเจนให้เขานะคะ มีคนแนะนำนะคะ เป็นคุณแม่สติ๊ปจิ๊บนะคะ เป็นพี่ปอยแนะนำเฮนรี่ตัวนี้มาเพโตย่า ตัวเนี้ยคือให้มาหลายกระปุกมากทุกคน แต่ว่าคนที่เลี้ยงแมวอาจจะลำบากนิดนึง เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่ามันเป็นผง มันหมดไวอ่ะเฮนรี่คิดไปเองแปลว่ามันหมดไวกระปุก 490 บาท เฮนรี่จำได้ <laughs> เพราะว่าราคามันแอบสูงนิดนึงนะคะ แล้วเขาจะมีช้อนมาให้อันหนึ่งนะคะ จะเป็นแบรนด์เพโตย่านะคะ เพิ่งสั่งมาเพิ่มก็เลยโบชัวก็เลยยังอยู่นะ ตัวนี้เป็น Joint Focus ด้วยความที่เฮนอะต้องการที่จะหาคอลลาเจน Type 2 หรือว่าคอลลาเจนชนิดที่ 2 ซึ่งตัวนี้มีนะคะ แล้วเขาก็ใส่คอลลาเจนอะไรนะ from Japan อะเขาจะพยายามเน้นมากว่าเป็นคอลลาเจน from fresh water fish Japan แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นปลาอะไร แล้วก็มีอันนี้ด้วยหอยแมลงภู่นะคะ ก็ให้พี่โบกินมาเรื่อยๆ แต่ว่าเฮนบอกว่าคนเลี้ยงแมวอาจจะไม่ค่อย love เท่าไหร่ เพราะเขาจะมีช้อนแบบนี้มาให้นะคะ ด้วยความที่มันเป็นผงแบบเนี้ย พี่โบก็จะกินวันละสกู๊ปใช่ปะผสมน้ำแล้วเฮนก็จะ feed ด้วย syringe ผสมอาหารเขาไม่กินค่ะ เชื่อดิ แมวเป็นสัตว์ที่แบบได้กลิ่นอะไรใหม่ๆ แล้วเขาจะไม่กินนะคะ feed น้ำจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แต่น่าจะยากสำหรับคนเลี้ยงแมว เฮนรู้สึกว่าแบบสบายใจให้ทุกวันวันละ syringe เป็นการเติมคอลลาเจนไป จริงๆตัวนี้แอบมีส่วนช่วยในการบำรุงขนด้วยนะ แต่ว่าสูตรนี้เขาจะเน้นพวกเรื่องข้อต่อมากกว่านะคะ เผื่อใครแบบว่าสนใจของเพชรโตย่านะคะ <laughs> ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงในหมวดของผิวหนังแล้วกันเนาะบ๊อบบี้มาพอดีเลยทุกคน ตัวเนี้ยเฮนรี่อ่ะชอบมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอาหารเสริมบำรุงขนตัวหนึ่งที่รู้สึกว่ามันเห็นผลจริงๆนะคะ เรื่องมันมีอยู่ว่าบ๊อบบี้เนี่ยตอนแรกอ่ะดูเป็นแมวที่ขนไม่แข็งแรงเลย ผิวหนังไม่แข็งแรงเลย เพราะว่าเขาอ่ะจะชอบเกาหูให้เฮนรี่เห็นค่ะ เกาหูบ่อยมาก เหมือนคนเป็นเชื้อราที่หูแบบตลอดเวลา เฮนรี่อ่ะก็คือพาไปทำทุกอย่าง พาไปเพาะเชื้อราก็ไม่เป็นเชื้อรา รักษายังไงก็ไม่หาย ฉีดสเปรย์บำรุงฟื้นฟูผิวหนังก็ไม่ดีขึ้นนะคะ จนเฮนเริ่มรู้สึกว่าอุ๊ย หรือว่าบ๊อบบี้นางจะไปทางที่มันแพ้อาหารวะ เพราะว่าจริงๆแล้วปกติอะค่ะ เวลาที่แมวแพ้อาหารนะคะ มันจะเกิดจากการที่เขาเกาก่อนนะ บางตัวจะเกาให้เราเห็น หรือว่าขนตรงนี้จะร่วงให้เราเห็นนะคะ ทีเนี้ยเฮนรี่ก็เลยลองตัวนี้ Pet Select ตัวนี้ทุกคนประมาณ 2 กระปุกอะบ๊อบบี้หูแข็งแรงขึ้น คือตัวนี้บอกเลยนะว่าเขาเนี่ยไปช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของผิวหนังน้องแมวได้แบบจึ้งมาก ข้อเสียคืออะไรรู้ปะไซส์เม็ดจะค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าอินเทอร์เวต้านางฉลาด นางชอบทำอาหารเสริมที่แบบมีกลิ่นความน่ากิน แมวอ่ะจะกินเองได้ แต่ว่าถ้าแมวไม่กินก็ป้อนก็ได้นะ เนี่ยอันนี้คือบ๊อบบี้กินโชว์เลยอ่ะ เอาบ๊อบบี้มาลูกมาอ่ะกินโชว์ลูกอ่ะ นี่ นางกินอยู่นะเนี่ย ตัวส่วนผสมนะคะของเขาก็จะมีคอลลาเจนเปปไทด์มีพวกกลุ่มไบโอตินทั้งหลาย amino acid นะคะ เรื่องส่วนผสมอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูละเอียดอีกทีกันเองก็ได้ แต่ว่าเฮนรี่บอกเลยว่าเห็นผลจริงๆ แล้วขนของบ๊อบบี้อ่ะทุกคนหนาขึ้นมากเหมือนอยู่เมืองหนาวอ่ะคือขนนางสวยขึ้นจริงๆ แล้วขนก็คือแทบไม่ร่วงเลย ดูกลายเป็นแมวที่แบบงามแท้เลยอะตอนแรกอะขนจะฟีบๆนะ คือแมวบ้านใครมีปัญหาแบบดูตัวฟีบ ดูขนแบบไม่สวย แล้วก็ดูแบบผิวหนังไม่ค่อยแข็งแรง หูชอบแบบผื่นขึ้น ชอบเกาเหมือนเป็นเชื้อรา แล้วลองไปหาหมอแล้วมันไม่ดีขึ้นอะลองเสริมตัวนี้ดูนะคะ ตัว Pet Select โอเดิมดีมากนะ เห็นใช้แล้วแบบ work จริงนะคะ ไปลอง ต่อไปนะคะเรามาในหมวดของการบำรุงไตกันดีกว่า ตัวนี้นะคะคือ Ren Avas นะคะ จริงๆตัวนี้เฮนรี่รู้จักจากการที่พาน้องแมวไปตรวจ SDMA นะคะ SDMA เป็นตัวที่เฮนรี่เนี่ยพูดบ่อยมากในหลายๆคลิปนะคะ เพราะว่า SDMA เนี่ยคือการตรวจไตนะคะ มันสามารถช่วยให้เราเนี่ยรู้สุขภาพไตของน้องแมวได้ไวกว่าว่าไตของเขาเนี่ยมันทำงานหนักไปถึงไหนแล้ว เสียหายไปถึงไหนแล้วอะไรแบบนี้ ซึ่งมีน้องแมวตัวหนึ่งน้องโบอีกแล้วสมัย 4 ขวบอะตอนนั้น SDMA เพิ่งเข้ามาเอง แล้วเหมือนก็พาโบไปตรวจใช่ไหมแล้วค่ามันสูงมากทุกคนคือเฮนรี่แบบตกใจมากก็นั้นก็เลยแบบลองเสริมตัวนี้เรารู้สึกว่ามันช่วยได้เยอะอะคือเฮนลองเสริมให้น้องแมวตัวอื่นด้วยก็รู้สึกว่ามันช่วยได้เยอะเหมือนค่าไตอะมันกลับมาแบบดีขึ้นอะทั้งนี้ทั้งนั้นเฮนรี่ไม่ได้จะแบบมาให้เครดิตอันนี้อย่างเดียวนะเฮนรี่ให้เครดิตคุณหมอควบคู่กันไปด้วยนะคะน้ำอาหารก็ต้องควบคู่กันไปด้วยตัวนี้ถามว่ามันช่วยฟื้นฟูไตน้องแมวยังไงมันจะมีพวกแบบกลุ่ม amino acid เปปไทด์ต่างๆนะคะที่มันสามารถเข้าไปบำรุงไตน้องแมวได้นะคะจะเป็นเม็ดแบบนี้ นะคะ เม็ดแบบนี้นะทุกคนเวลาซื้อก็ซื้อเป็นกล่องดีกว่านะเฮนรี่แนะนำนะราคามันอาจจะสูงนิดนึงแต่ว่าส่วนตัวเวลาเฮนรี่ซื้ออาหารเสริมน้องแมวเฮนรี่จะไม่เคยซื้อแบบว่าขายแยกเลยจะซื้อแบบกล่องนะคะมันจะแบบสบายใจกว่าตัวนี้นะคะเรนาวาสสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวเรามาที่หมวดการดูแลระบบทางเดินปัสสาวะนะคะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ให้มาเรื่อยๆตั้งแต่มีปัญหาน้องแมวเป็นนิ่วคือตัวนี้เป็นวิตามินแมวเลียนะคะมันมาในรูปแบบแมวเลียนะแล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้มันสามารถแบบว่าดูแลระบบทางเดินปัสสาวะได้แบบไปเรื่อยแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะว่าจริงๆมันก็มีส่วนผสมหลายอย่างที่มันเข้าไปปรับ balance ความเป็นกรดเป็นด่างของระบบทางเดินปัสสาวะได้นะคะแล้วก็ช่วยลดการอักเสบได้คือเวลาน้องแมวเป็นนิ่วอะค่ะมันจะเกิดจากการที่กระเพาะปัสสาวะมันอักเสบซึ่งตัวนี้ก็สามารถแบบควบคุมค่า pH นะคะช่วยลดการอักเสบได้นั่งนิดๆหน่อยๆโอเคทุกคนแนะนำไปหมดแล้วนะคะหมดแล้วแบบหมดเปลือกไม่กักเลยนะกับอาหารเสริมทุกตัวที่เฮนให้น้องนะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็ถามได้นะคะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าใครยังลังเลตัวไหนอยู่นะคะเฮนรี่สนับสนุนให้ลองไปถามหมออีกรอบหนึ่งก็ได้นะว่าตัวนี้โอเคไหม น้องแมวเรากินได้ไหมอะไรนี้ก็ลองไปถามกันดูได้นะคะสำหรับวันนี้เฮนรี่ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย